พิธีพุทธาเทวาภิเษกวาระสุดท้าย เหรียญเสมาหัวเสือ รุ่น รวยสมปรารถนา พระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ สีระเตโช หรือพระอาจารย์เอ๋พระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดคลองกระพัวตำบลบ้านโคนอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ณ มณฑลพิธีภายในโบสถ์วัดคลองกระพัวโดยมีหลวงพ่อลักษณ์เป็นประธานจุดเทียนชัย
หลวงพ่อลักษณ์อนาลโยวัดสุทธาวาสวิปัสสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ หลังจากที่ท่านเมตตาจุดเทียนชัยนะครับ ก็นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ พร้อมด้วยนะหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอชัยนาทนะครับ พระอาจารย์กรจังหวัดตราด หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับ หลวงพ่อชำนาญ วัดชินวราราม พระรามหลวง จังหวัดปทุมธานี หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์วัดคลองกระพัว จังหวัดอุตรดิตถ์ ฤาษีเนนธาตุพุทธคุณนะครับ นะเสกเหรียญเสมาหัวเสือนะครับ ของนะ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์หรือพระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ วัดคลองกระพัว จังหวัดอุตรดิตถ์
ตาภานังเทวานังสัตตสุตวาอัปปมานาภาเทวาสัทธมโนสาวิสุอัปปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปสราเทวาสัทธมโนสาวิสุอัปสรานัง สัตตังสุตวาปริตสุภาเทวาสัทธมโนสาวิสุปริตสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปปมาณสุภาเทวาสัทธมโนสาวิสุอัปปมาณสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาสุปฏินาคาเทวา สัทธมโนสาวิสุสุปฏินาคานังเทวานังสัตตังสุตวาเวหัสลาเทวาสัทธมโน สาเวสุเวอัปปลานังเทวานังสาทังสุตวาวิหาร ธรรมโนสาเวสุอวิหารังเท
กับพิธีเสกเหรียญ
วานังสาตาสุตวาอนังวาเท
เสมาหัวเสือนะครับของ พระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
วาสาธรรมโน
วัดคลองกระพัวจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับวันนี้เกจินั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ
สาเวสุ ตาปานังเท วา นังสาตังสุต
หลวงพ่อรักอนาลโยวัดสุทธาวาสวิปัสสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วาสุตา เท วาสาธรรมโน
หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะครับ
สาเว
นะครูบากรจังหวัดตาก
สุสุตาสา นังเท
นะหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา
วานังสาตาสุต วาสุตาสีเท
แล้วก็
วาสาธรรมโน
นะ
สาเวสุสุตาสี
หลวงพ่อชำนาญวัดชินวรารามพระอารามหลวงจังหวัด
นังเท วานังสาตังสุต
ปทุมธานีฮะ
วาสิกิทกาเทวาสาธรรมโนสาเมสรณังอัญญังโกเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจนะโหตุเตชยมังคลังยังกิจอัตนังโลเกวิจติวิวิ
ครับนะหลวงพ่อชำนาญวัดชินวราราม
พุทธรัตนังโกตัสสมังนาติตังสมา
พระอารามหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ
ทิภวันตุเตยังกิจรัตนังโลเกวิจติวิวิธาพุทธรัตนัง
นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกพร้อมด้วย นะ
มาสมังนาติตังสมังสวัสดิภวันตุเตยัง
พระอาจารย์ ศักดิ์สิทธิ์ วัดคลองกระพัว
รัตนังโลเกวิจติวิวิธาพุทธรัตนังสังสมังนาติตังสมาโสติ
จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ หลวงพ่อ
ภวันตุเต
นะหลวงพ่อรักอนาลโยวัดสุทธาวาสวิปัสสนานะครับแล้วก็หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอ
โตทังพลังวิจยตนาวิริยังปีติภาสาติโพจังกาจตตาภะเรสมาตุเมขโมจังกาสาเทเตสัมปทา
ชัยนาทนะครับนครูบากร จังหวัดตากนะครับแล้วก็ นะหลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา
มุนิราสามจังกาตาภาวิตาภาหุลิกตาสังวาตาเนอเวยายเน นายกพติยา กาตังสุมัง สุปาภา